สวัสดีวันนี้จะทำสตรอเบอรี่ชุบช็อกโกแลตคือบงดูนะคะ เราจะใช้ช็อกโกแลตอันนี้ค่ะ จะหอมอร่อยแล้วก็สีสันไม่ขมมาก ตอนนี้เราตั้งน้ำ ตั้งไฟให้น้ำให้เดือด น้ำเดือดก็สแตนเลสนี่แหละค่ะ ลอยเข้าไปให้น้ำร้อนจัดแล้วก็เทช็อกโกแลตลงไป หลังจากนั้นเราแกะช็อกโกแลตลองใช้ถ้วยช้อนตวงดู สอง สาม สี่ สี่ช้อนมันจะเป็นเม็ดอย่างนี้นะคะ เนี่ย เป็นเม็ดอย่างนี้ แล้วเราก็เทลงไปเลยนะคะ เอ่อ เราจะทำน้อยๆ ไม่ทำเยอะ รู้สึกมันจะน้อยไปนะ เพิ่มจำนวนลง อืม ประมาณนี้ เอาไว้หน่อยหนึ่ง หอมอร่อยมาก ช็อกโกแลตเนี่ย ซื้อที่เยอรมัน ของเราไม่ต้องใส่เนยเลยค่ะ รู้สึกว่าหอมมันอยู่แล้วในตัวไม่ต้องใช้เนย ทีนี้ละลายเร็วมากเลย ละลายละ ช็อกโกแลตละลายเร็วมาก โอเค ละลายเร็วมากเลย ละลายแล้วค่ะ ต้องใส่นมจืดสักสามช้อนโต๊ะนะคะ นมจืด นม นมสด ละลายแล้ว แล้วเราก็คน คน คนนะคะ แล้วก็หรี่ไฟให้ไฟอ่อนๆ ทำง่ายมากค่ะ จะอร่อยไม่อร่อยมันอยู่ที่ช็อกโกแลตด้วยนะคะ ถ้าช็อกโกแลตนั้นขมก็จะไม่อร่อยค่ะ ทำง่ายแล้วก็เอาไปแช่ความเย็นนะคะ เอาไปแช่ความเย็น ถ้าแบบนี้จะสวยแล้วก็กินง่าย แต่ต้องไปแช่ความเย็น อันนี้เคลือบด้วย ทำแล้ว อันนี้เชอร์รี่ ต้องใช้ช็อกโกแลตที่เข้มข้นมาก อันนี้สตรอเบอรี่ ไม่ต้องชุบหมดค่ะ เราจะดูสวยแล้วก็เพราะช็อกโกแลตอะหวานมาก ชุบหมดก็จะไม่ดี หวานเจี๊ยบเลยช็อกโกแลตแต่หวานมาก ให้ไหลอย่างนี้นะ ง่ายมากค่ะ ง่ายมาก ขอให้มีช็อกโกแลตที่ดี ไม่ทำไม่ยากนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแช่ในตู้เย็นหรือระเบียง เนี่ย เด็กๆก็จะชอบมาก เห็นไหมคะ สวยมาก นี่สวยแล้ว ต้องไปแช่ที่ความเย็นแล้วให้ให้จับตัว สวยนะคะ เห็นไหมคะ เราสามารถใช้แอปเปิล สามารถใช้นี่แล้ว ใช้ได้แล้วก็กล้วย แต่วันนี้เราจะต้องกินของที่เสียก่อน ก็คืออันนี้จะเสียแล้ว เราต้องกินก่อนนะ อืม เราต้องชุบอันนี้ก่อน